ครับ สวัสดีครับ ร้าน MS Motocross นะครับ หรือช่อง YouTube วิบากรักสนุกนะครับ Facebook ผมสมแชมป์นะครับนั่นช่อง YouTube นะครับ เขียนตามนั้นเลย ก็ร้านอยู่เพชรบูรณ์นะครับอำเภอหนองไผ่นะครับ เบอร์โทรก็ 0617415428 นะครับ หรือ 0878425939 นะครับ ก็คันนี้เรามาอยู่กับวิบาก GPX DP 125 cc นะครับ ก็คันนี้เล่มทะเบียนเต็มนะครับ โอนได้นะครับ เล่มทะเบียนเต็มโอนได้นะครับ ก็รถปั้นใหม่ รถปั้นใหม่นะครับ มีไฟหน้าหลังนะครับ เท่านี้เลยที่เหลือก็ถอดออกหมดแล้วเนาะเพราะว่ารถเป็นวิบากใช้ในป่าแล้วกันนะครับ ไม่ได้ใช้หลังถนนนะครับ แต่มีเล่มทะเบียนครบโอนนะครับ ต่อให้เป็นปัจจุบันนะครับ ก็ของแต่งก็ประมาณในคลิปเดี๋ยวไล่ให้ฟังนะครับแฮนด์ก็เบิกใหม่เนาะแฮนด์เป็นแฮนด์อลูมิเนียมนะครับ พร้อมตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ก็น่าจะเป็นเลนทอนสำเนานะครับ แล้วก็มือคลัตช์อะไรพวกนี้นะครับ เบิกใหม่เหมือนกัน ช่วงนี้ลมแรงนะครับ ฝุ่นเยอะหน่อยเนาะมือคลัตช์เบิกใหม่นะครับ ดูเอาตามในคลิปเลยนะครับ ปั๊มเบรกบนนะครับ เป็นก้านปาก้านเบรกแต่งนะครับ ก็มีการ์ดแฮนด์ซ้ายขวาเนาะนี่เป็นซีต้าก๊อปนะครับ ของสำเนานั่นแหละ ประมาณนี้ ก็สติกเกอร์ใหม่ทั้งคันนะครับ หน้ากากหน้าเป็น CRF นะครับ มีสวิตช์กุญแจนะครับ ให้หนึ่งดอกเนาะก็แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ฝาถังจะเปลี่ยนให้ใหม่เนาะฝาถังจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อันนี้มันเก่า ก็ยังไง ชุดสีนะครับ เป็นของเดิมนะครับทำสีเนาะของใหม่ก็จะมีชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ แล้วก็สองชิ้นนี้นะครับเนี่ยสองชิ้นนี้ของใหม่เนาะที่เหลือก็สามชิ้นก็จะเป็นของเดิมติดรถนะครับ ตรงรุ่นที่เหลือก็แปลงใส่เอานะครับเป็นของรุ่นอื่นนะครับ ก็ยางนะครับล้อยางเป็นขนาด 19 16 นะครับอัพแล้วเดิมๆเขาจะเป็น 17 14 นะครับคันนี้อัพเรียบร้อยนะครับ ก็โซ่เป็น DID นะครับสเตอร์ก็ใช้ของดีนะครับแต่จำยี่ห้อไม่ได้นะครับ หน้าหลังเลยนะครับสเตอร์หน้าพระอาทิตย์สเตอร์หลังไม่รู้ยี่ห้อเหมือนกันแต่เป็นของไทยนะครับของไทยไม่ใช่ของจีน โอเค ดุมหน้าหลังก็ดุมเดิมครับเป็นดุมสูตรเนาะให้ดูครอบซีลวดนี่ก็แต่งนะครับล้อนี่เพิ่งขึ้นมาใหม่เนาะหน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็มีจุบลมยังไม่ได้ใส่นะครับ สั่งของแต่งยังไม่มานะครับ มีล็อกยางด้วยนะครับ กันยางกระชากเนาะกันยางหลุดออกจากยางในเนาะกันยางในขาดเอาง่ายๆ ก็น้ำมันเครื่องนะครับ ผมใช้เป็น 7,001นะครับโมตุนเนาะน้ำมันเครื่อง ก็ประมาณนี้ก็น้ำมันเครื่องก็ขวดละเกือบประมาณ500แหละขวดหนึ่งอะนะครับ แล้วก็ระบบน้ำมันใหม่หมดคาบูเบิกเป็นคาบูเวฟงานเกาหลีนะครับ ตัวแพงนะครับ ไม่ได้ถูกนะ ตัวนี้ไม่ใช่500-600นะครับพันกว่าเนาะแล้วก็ ยางหน้าหลังใหม่เนาะเป็นล้อ19 16นะครับ โช้คทำเรียบร้อยนะครับหนึบๆเลยสีเครื่องทำใหม่เนาะคันสตาร์ทใหม่เบรก กระทุ้งหลังอะไรกระทุ้งหลังกับปั๊มบน ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้ผมป่วยนะพูดติดๆขัดๆนิดนึงปั๊มเบรกหน้าใหม่เนาะ ปั๊มเบรกหลังเดิมนะครับเดิมติดรถแต่ว่า ใส่ผ้าเบรกแต่งนะครับใส่ผ้าเบรกแต่ง ของเบนเด็ดนะแล้วก็ท่อเป็นท่อเดิมผ่านะครับเสียงเพราะมากนะครับเหมือน KLX เลย ผ้าเบาะแต่งเนาะเป็น ผ้าเบาะงานอินโดนีเซียนะครับสติกเกอร์นี่ผมสั่งออกแบบเองเนาะ ประมาณนี้หัวเทียนปลั๊กหัวเทียนอะไรเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็แต่งสีก็เก็บให้แบบนี้เลยนะครับเก็บให้ทั้งคันนะครับ ลูกปืนล้อเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ก็ไฟมีแค่ไฟหน้าไฟท้ายเนาะไฟท้ายจะเป็น ไฟเม็ดมะรุมนะครับ มันทนดีนะครับเวลาโดนหินดงหินดีดมันไม่พังมันไม่แตกไม่หักนะครับกันน้ำด้วย ไฟหน้าก็จะเป็น LED อย่างนี้กลางคืนสว่างมากนะครับ โอเคปิดไว้ ก็ของโดยรวมมันครบแล้วนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขี่ได้เลยนะครับใช้น้ำมัน95เนาะ รถ4จังหวะไอตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วยางกิ้งโซ่ประคองโซ่นะครับของมันอันนี้ของเดิมมันจะกันโซ่ตกนะครับกันโซ่ตก คันเกียร์นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับของแต่งสั่งมาแล้วยังมาไม่ถึงเนาะรอก่อน เลยยังไม่มีให้ดูนะครับครอบดิส ผมแปลงของ KLX ใส่สวยเหมือนกันนะครับ เอาไว้เผื่อกันหินเวลาไปขึ้นหินมันกระแทกจานดิสได้นะครับ โอเคฟังเสียงเครื่อง ลูกแน่นๆเลยนะครับไม่ดังไม่ควันเนาะ ปกติ โอ้กลัวตกสแตน โอเคประมาณนี้เดินเบาเลยปกตินะครับ โอเคเวลาเบิ้ลน่ะมันดังปกติแล้วดังพวกกาบ นะครับดังพวกกาบพวก เนี่ยพวกสปริงอะไรพับได้เยอะแยะนะครับรถวิบากอันนี้ยังไม่ได้จับนะครับมีแต่ยังไม่ได้จับ มันก็จะมีตัวจับเป็นเหล็กจับของเขานะครับโอเคประมาณนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ